Fuck Fuck that <laughs> เฮ้ย หยุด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 เฮ้ย มาทางนี้แล้วล่ะ เอาวะ เอ้ย มีหมาปะ มีหมาผมเครียดเลยนะ เอาไงกับไอ้นั่นดีวะ มีหมา ไม่เป็นไรว่าภาคนี้เรา มีเหยื่อ สวยเนาะแสบตา ขึ้นไปเลยพวก
You come across that witch doctor, you should keep your distance.
มันจะเห็นผมกระโดด เลย
Don't say I didn't warn you.
แล้วจะลงไปทำ ดอยอะไรวะ อุตส่าห์ขึ้นมาจะมาหาเนี่ย ไงดี เริ่มจากอะไรดี
I saw the witch doctor.
สัตว์ตกใจไปเลยเห็นบอกไอซอ
I must have been hearing
เอา เพิ่งรู้เนี่ย ชิปหายเอ้ย
That witch doctor is real. My friend saw him once. He was smoking a pipe near a cave.
ขึ้นมา
Something's over there. Check it out, will you? There are some crazy stories about that witch doctor.
ทำไงดีวะ
They say he worships old gods. Older than Banashur and Yanu.
อี เจ็บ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  เออใครจะเห็นน่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยจ้ะ แบกลำบากว่ะ แบกเงี้ยแหละดี ถึงจะช้าหน่อยก็เถอะ ว่าแต่จะไปซ่อนที่ไหนวะ กูสร้างภาระให้ตัวเองอีกแล้ว กูพกไอ้นี่มาเนี่ยนะ อี ปัญหาคือหมาครับ ต้องล่อหมาก่อนเดี๋ยวไม่ได้ทะลึ่งนะ หมายถึงยิงมันก่อน ยังไงดีวะ แถวนี้แม่งเจอง่ายอ่ะ ซ่อนไว้ในสุดริมสุดยังไงดี อ่ะมาทางนี้แล้วกัน อ่ะเป็นสากลโลกอ่ะตรงนี้แหละ อย่าโผล่มือมาหน่อยได้ป่ะ เฮ้ยหนักใจยิงไม่น่ารีบฆ่าเลย อ่ะ เนี่ยแหละสากลแน่นอน ได้ยินปะ ไกลไปเปล่า ไอใหญ่มา ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จกูแน่ เอ้ยจริงด้วยแล้วก็ใช้ เนื้อล่อให้หมามาก็ได้ เดี๋ยวรอก่อนไอ้ใหญ่ หันหลังมาก่อนก็ได้จะได้ง่ายๆ
Ah, must have been nothing.
โอ้เดี๋ยวอะไรอะ ไงเนาะ เดี๋ยวล่อหมาเนี่ยแหละ หนักเหลือเกิน ตรงไหนที่มุมอับ เฮ้ยได้ผลปะ เฮ้ยเร็วๆนะเว้ยเสียดาย นี่เนื้อโพนยางคำ อย่างดีโคขุนด้วย อีหมาเหี้ย ตรงเนี้ย หรือมึงกินอิ่มแล้ว เหี้ยเปลืองว่ะ เอาไงกับหมาดีวะ เดี๋ยวลืมปลด เฮ้ยเสร็จนั่นนี่ หมาเหี้ยเสียดาย เดี๋ยวนะ อ้าวพังแล้วเหรอเมื่อไหร่วะ เดี๋ยวมีกี่อันกันแน่เนี่ย ไม่บอกอีก เอาสไนก่อนแล้วกัน มันมีใครมาแถวนี้นะ sniper มึงก็แป้นแลนกับเขาด้วยเหรอ
I wouldn't mess with that witch doctor if I were you.
อี ไม่ดี อยากยิงนั่นแหละ ไดีนไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ไอหมาเหี้ยนี่มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ใส่โก ไอหมาเว้นตะไล เดี๋ยว ลืมไปข้างหน้าแม่ง sniper ไม่เป็นไรอยู่ตรงนู้น ของจริงแน่คราวนี้มึง เสียงมาแล้ว หมาป่าปะ หรือ The Hole วูฟวะ
Look out!
<laughs> เอาไปลอย อุ้ย
Kill the beast!
Kill the beast
I'm out!
เฮ้ยเดินนั่นไปหน่อย ทำอะไรสักอย่างกับ sniper นี่ตอนนั้นที่มามันก็เฮ้ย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  ต้องรีบจัดกับไอ้ sniper เวนนี่ให้ได้ โลกจะอยู่สุขขึ้นเยอะ ไปไม่ได้ด้วย เดินลงมาหน่อยก็ได้พี่ มีเยอะครับไม่ต้องห่วง หมี work แน่มึงทีนี้ ที่ลงสบายอ๋อมี โอ้ ทำใจนะฮะเล่นป้อมปราการต้อง ใจเย็นๆไอ้เหี้ย ตัดอะไรกับกูวะ เวนไอ อาลาก มีทางอื่นไหมเนี่ย มาทางนี้หน่อยเพื่อน หมีตายเหรอวะ ไอ้ sniper เลวนั่น เสียเวลา <laughs> เดี๋ยวขออ้อมกัน คราวนี้มึงจะอยู่ไหนมึงช่วยบอกกูทีดิ เอา GPS มาให้กูหน่อยอ่ะ เข้าลำบากจริงๆใช่ไม่ได้มาทางนี้ก็ได้ <laughs> คิดว่ากูจะยอมล้มเลิกแค่นี้เหรอ แน่ใกล้มือพอดีเหมือนกัน เดี๋ยวเปลี่ยน ไป เฮดโอ้โห ปักหัวเลยมึง โดหน่อย อะไรเดมีแค่นี้ใช่ไหม
That witch doctor is real. My friend saw
เอาอีกสักก้อนแล้วกัน
He was smoking a pipe near a cave.
เสือดาวหิมะ
The animal! Slaughter it!
เฮฟวี่ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยเหี้ย
I'm reloading! Cover me!
เอ้ยอย่าเพิ่งหนี ใครวะ เอ้ยไม่ตายเหรอ อีตกใจหมดเลย โนอลามแต่โดนดีเทคไม่เป็นไร กะจะให้มันตายหมดดัน หล่นแค่ไปหน่อย เอาฮะ แล้วก็เป็นของเรา ต้องเอาทุนคืนเฮ้ยพวกสัตว์หายหมดเลยอะ แล่เนื้อมาแทนได้ไหมเนี่ย แต่คงไม่ได้เนื้อเหนียว ไม่อร่อยไม่อร่อย โอเคเจอกันใหม่ กับ คลิปหน้ากันไม่รู้จะเรียกว่าไงคลิปหน้าแหละ โอเค
Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go?